สวัสดีค่ะ พบกับการแก้วพารวย งวดนี้งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม งวดที่แล้วก็ได้สามตัวตรงๆ วันนี้ก็มาถวายผลไม้กับน้ำ แล้วก็วันนี้ก็มาขอใหม่ เดี๋ยวเราไปดู ไปถวายเสร็จแล้วก็ไปดูตัวเลขกันต่อเลยค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไป เดี๋ยวอันนี้ไปถวายกัน จ้า โอ้วันนี้ลูกมีแต่ตัวจ้าตัวเป็นของอะไร พี่พี่ ไปหยิบอันนี้ให้หนูก่อน
ไหนอะ
ลิปกับอันนั้นอยู่ในนั้นน่ะ ที่มันอยู่ถุงไว้นั่นน่ะ
ดูดิ อันไหนมั่ง
นี่นู่นนู่นอันนู้น วางอยู่นั่นน่ะ อยู่มีป๋องแป้งอยู่ไหม นั่นแหละ หยิบ หยิบลิปมา กับพี่แต่งหน้ามา โอเค อ่าจุดวันนี้ลูกหลาน ไว้ อืมแบบ วันนี้เราก็ เราก็เอา อันนี้มาถวายละ เอาดอกไม้มาถวายละ นี่ค่ะ ทีนี้เราจะไปส่องเลขกันนะคะ อันนี้ชุดเข้ามาถวายนะคะ นี่ก็เป็นชุดใหม่ ถวายดูที่ ที่ลงมาสดๆร้อนๆนะคะถูกสามตัวตรง นี่ค่ะ ชุดสวยมากนะ ชุดสวยๆพี่ นั่นน่ะ
ชุดใหม่ปะ
เออชุดใหม่อันนี้เป็นชุดใหม่หมดเลยเนี่ย
เออ
เนี่ย
สวยนะ
อืม ไปมาดู เรามาดู งวดที่แล้วได้สองห้าสาม กับศูนย์ห้าเก้าดูงวดนี้จะได้อะไร ขอบารมีแม่ตะเคียน ขอพึ่งบารมี ขอให้ขึ้นสามตัวตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะ เห็นตัวไหนคอมเมนต์มาได้นะคะ
การมาดูนี้
เดี๋ยวหนูจ้องนี้แป๊บหนึ่งกำลังเจอ นี่เป็นสาม เห็นเป็นสาม สามชัดอะสองสามมันเนี่ย อ่ะ
กี่ตัวล่ะ
เห็นเป็นตัวเนี่ยชัดมาก
สามใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่มันจะเป็นตัวเดิมอีกไหมเนี่ย
ไม่ มันจะอะไรอะสามสี่ป่ะเนี่ย นี่เชิญชัดแล้วข้างหลังอะเห็นไหม เลขสี่เนี่ย เอาสามสี่ห้าเหรอ
แต่พี่เห็นเป็นห้าด้วย
เอา เนี่ยสาม อ๋อดูดีๆสามสี่ห้า
สี่พี่ไม่เห็นแต่พี่เห็นห้าเลย
นี่นี่สี่ตรงนี้
เอาสามสี่ห้าไป
เออสามสี่ห้านั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวดูดีๆบางทีมัน มันจะชัดขึ้นทีหลังก็มี
ดูนะ
สอง สองสามแปดสองสามสี่ สามสี่ห้า สามชัดมากเลย อยู่ตรงนี้เลย พี่หมวย
อืม
เห็นห้าไหม เนี่ย
ห้ากับ
อืม อืม
ห้ากับสี่
เนาะ
ห้ากับสี่ มันเป็นสามสี่ห้าอีกอะ
สี่ เออ ดูตรงไหนมันก็จะบางทีมันก็กลับกันนะเลขนะดูดิ เนี่ยห้าชัดๆเลยเนี่ยห้า ห้าตัวเดียว
อืม เรามาดูอันนี้อีกทีนึง
พี่หมวยพี่หมวยพี่หมวย
แต่นี่เห็นสี่
ไปดู อันเนี้ยสามห้าห้าหรือสี่ห้าห้านี่แหละนี่เห็นไหม
ห้า
อืม
ก็เผื่อก็จะเป็นสามสี่ห้าไหม
อืมสามสี่ห้า สามห้าห้าอย่างเงี้ย หรือสี่ห้าห้าเนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ย เนี่ย
เอางี้ก็ได้สามสี่ห้าหรือสามห้าห้า
อืม
มาตรงนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับไปนั่น
ขอให้เขียนให้เห็นชัดๆนะคะแม่ตะเคียน เห็นยัง ได้ยังตรงนั้นอ่ะ อืม ถ้าเห็นตัวเลขแล้วก็จะไปรูปอีก
น่าจะเป็น น่าจะเป็น น่าจะเป็นสี่
ไหน
เนี่ย อาจจะเห็นต่างกัน
หายแล้ว เนี่ย
เห็นใกล้ๆกันน่ะ
ไหนไปดูดิดูทางนู้นดิขยับไป
อืม สี่อ่ะมันเป็นสี่
เออ
สี่แล้วก็ห้า
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่ห้าเนี่ยเนี่ยดูสี่ห้า
อืม ใช่ ห้าก็ชัดอยู่นะ
เออ เนี่ยสี่ห้านะ
ใช่
โอ้งวดนี้ได้สี่ห้านะคะ
หรือจะเติมสามได้ไหมหรือ
สี่ห้าสามก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างหน้าถ้าเผื่อเขาให้นี่นี่
สาม
สี่จริงด้วย
มีสามอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
อืมไหนอ่ะ
ตรงเนี้ย
เออใช่
สามห้า
สามสี่ห้าอุ้ยสี่ห้าชัดมากเลยอ่ะ
อืม งั้นก็เป็นตัวเดียวกันหมด
เอออันนั้นก็เหมือนกันเนาะ
อืมเป็นตัวเดียวกันหมดสามสี่ห้า
เออ
หรือจะเอาสามห้าห้าอีกตัวหนึ่งแล้วแต่นะ
เออ สี่ห้าห้าก็ได้นะคะสามห้าห้า สี่ห้าห้าหรือสามสี่ห้า
อืม เดี๋ยวไปเขียนไว้
อืม
เดี๋ยวจะลืมค่ะ
เนี่ยมันชัดเลยเนี่ยสี่ห้าเนี่ยชัดเลยอ่ะเนี่ยดู เนี่ย
อืม
อ่าได้สี่ห้าได้สี่ห้านะคะงวดนี้ เห็นไหมชัดนะ
ใช่เลขห้า แต่ก็สามก็อยู่ก็มียังมีอยู่นะ
อืม
แต่สามสี่ห้า
อืม
หรือสามห้าห้าก็แล้วแต่ แต่หกนี่ไม่มาเลย
สี่ห้านี้เออสี่ห้านี้ชัดเลยนะคะ
สามสี่ห้าหรือสามห้าห้า
ขอบารมีแม่ตะเคียนเขียนให้สามตัวตรงให้ชัดแจ๋วเลย
ใช่ แล้วก็เป็นเลขที่ไม่ต้องเจ้ามืออั้นนะคะ
หืม อันก็ขอให้ซื้อได้ แต่เมื่อกี้สามสี่ห้า
ก็ยังมีห้าอยู่
อืม เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
อืม ยังมีห้าอยู่
ถ้า อืม เห็นไหม ดูตรงไหนมันจะเหมือนกันหมดเลยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมห้าสี่เห็นไหม
งั้นเดี๋ยวงั้นท่านให้อันนี้แหละ
เออ อ้าวทีนี้ ได้โชคได้ลาภกันแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ งวดวันที่ สามสิบธันวาขอให้มีโชคลาภกันทุกคน
สามสิบ
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันขอให้อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ปีใหม่ก็มีแต่ความสุขความเจริญทุกๆคนนะคะขอบคุณมากคุ่ะ
สาธุสาธ
สวัสดีค่ะ